สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรบุญยังปลั่งกลางครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรีครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งครับ มทรธัญบุรีของเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานครับ รับมอบหมายให้เราเป็นหัวหน้าโครงการในการดำเนินการ เสริมพลังผู้นำชุมชนใช้พลังงานสะอาดนะครับ โดยจะเป็นการอบรมตัวแทนจากชุมชนในพื้นที่ ห้า ภาคด้วยกันของประเทศไทยนะครับ โดยภาคกลางจะจัดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ครับ หรือมทรธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีของเรานะครับ โดยจะมีผู้เข้าร่วมโครงการเป็นตัวแทนจากชุมชนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงตัวอย่างเช่น ปทุมธานี นครนายก อยุธยาปราจีนบุรีนะครับ ตัวแทน หนึ่งร้อย คนเข้ามาอบรมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ จะมีการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ ท่านจะสามารถนำความรู้เข้าไปพัฒนาในหน่วยงานพื้นที่ชุมชนของท่านได้เลย นอกจากนี้นะครับ เมื่ออบรมเสร็จแล้ว ท่านยังจะได้รับ วัสดุอุปกรณ์ ด้านพลังงานทดแทนตัวอย่างเช่นนะครับ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ solar rooftop นะครับ เพื่อกลับไปติดตั้งในหน่วยงานของท่านเลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ มีพื้นที่ด้วยกัน ห้า พื้นที่นะครับ ภาคเหนือเราก็ไปเช่นเดียวกันครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนา หรือที่เรียกว่ามทรล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ครับ ในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง หนึ่งร้อย ท่านนะครับ ภาคใต้เราก็ไปเช่นเดียวกันครับ ที่มทรศรีวิชัย จังหวัดสงขลานะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่รอบจังหวัดอีก หนึ่งร้อย ท่านนะครับ ตัวแทนชุมชนอีก หนึ่งร้อย ท่าน ภาคอีสานเราก็ไปครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสาน สกลนคร อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ โดยนะครับจะจัดจังหวัดใกล้เคียงอีกเช่นเดียวกัน หนึ่งร้อย คนนะครับ แน่นอนครับยังมีภาคตะวันออกเราก็ไปอีกครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก หรือที่เรียกว่ามทรตะวันออก จังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยจะมีตัวแทนจากพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอีก หนึ่งร้อย คนเช่นเดียวกันครับ งานนี้พลาดไม่ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ เราจะเจอกันนะครับ ถ้าท่านเป็นตัวแทนชุมชนนะครับ สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ ก็เชิญชวนตัวแทนนะครับ ผู้นำชุมชนจะเป็นอบจ อบต นะครับ เทศบาลเข้ามาร่วมได้เลยนะครับ ท่านจะได้องค์ความรู้ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ และที่สำคัญท่านยังได้วัสดุอุปกรณ์กลับไปนะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ไปพัฒนาใช้ในพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับ งานนี้นะครับท่านจะได้องค์ความรู้ทางด้านคุณภาพทางด้านปริมาณนะครับ สามารถต่อยอดเป็นผู้นำชุมชนพลังงานสะอาดได้อย่างแน่นอน พลาดไม่ได้ครับ เจอกันแน่นอนนะครับ ห้าภาคนะครับ ภาคกลางราชมงคลธัญบุรี ภาคเหนือ มทรล้านนาเชียงใหม่ภาคใต้มทรศรีวิชัยจังหวัดสงขลาภาคอีสานมทรอีสานจังหวัดสกลนครและภาคตะวันออกมทรตะวันออกจังหวัดจันทบุรีกำหนดการต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆที่ Facebook อ่านดูได้เลยนะครับเจอกันแน่นอนครับห้าภาคนะครับเราจะเป็นเครือข่ายพลังงานชุมชนเสริม พลังผู้นำชุมชนใช้พลังงานสะอาดโดยเฉพาะพลังงานจากแสงอาทิตย์ในครั้งนี้พลาดไม่ได้ครับเจอกันครับ